ผมใช้ค่า speed ที่หกสิบนะครับส่วนค่า F ผม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมเหมือนเดิมวันนี้จะมาถ่ายภาพ ซึ่งห่างหายไปนาน ผมจะมาแพนกล้องนะครับแพนกล้องจาก กล้อง Nikon ดี เจ็ดพัน แล้วก็เลนส์ Tamron ระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย นะครับผมซึ่งเลนส์ของผมมันมีตำหนิอยู่ที่ว่าระบบการสั่นมัน เสีย แต่ จะเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาในการถ่ายภาพผมจะมาแพนกล้องรถแล้วมาดูด้วยกันว่าภาพที่แพนกล้อง จากกล้อง เลนส์ซูมเนี่ย มันจะสวยหรือมันจะขี้เหร่หรือมันจะเป็นยังไง ซึ่งมันถ่ายยากมากๆเพราะว่ามันเป็นเลนส์ระยะแต่ผมผมจะใช้ระยะหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งมันอยู่ไกลมากคูณเข้าไปแล้วมันน่าจะเป็นระยะสองร้อยกว่าเดี๋ยวถ่ายที่สิบล้อคันนี้ก่อนนะครับน่าจะได้แต่หัวสิบล้อนะครับ สิบล้อมันวิ่งช้ามากนะครับ เสียงรถมาแล้วไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมอไซค์นะครับผมจะแพนมอไซค์ครับ ทันไหม ได้นะครับถ่ายสกูปปี้มาครับภาพที่จะให้ดูท้ายคลิปนะครับเป็นเป็นภาพหลังกล้องนะครับไม่แต่งนะครับ มาเอาลองถ่ายอีกก็คันสองคัน เมื่อกี้ได้มอไซค์ไปแล้ว อยากจะถ่ายรถใหญ่แต่ว่าช่วงจังหวะที่เขาขึ้นเนินอ่ะมันช้า เป็นรถเก๋งครับต่อไปมันเป็นรถเก๋งครับ ชัดไหม ได้หน่อยนึงได้หน่อยนึงอ่ะเอาอีกสักคันเอาอีกสักคัน มาดูว่ารถอะไรจะเข้ามาในเฟรมของเรา เป็นรถกระบะนะครับ ได้มันเมื่อกี้เมื่อกี้รถคันนี้มันบังรถสิบล้อบัง เอาใหม่ครับเอาใหม่ ผมใช้ค่า speed ที่หกสิบนะครับส่วนค่า F ผมใช้ เอฟ สิบหก ไม่ใช่เครื่องบินนะครับ ไอ เอส โอ อยู่ที่ร้อยหนึ่ง อ่า หลังกล้อง น่าจะได้ ก็ประมาณนี้ครับภาพอยู่ท้ายคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับผมอัจฉพลวงศาราชทั้งในช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ